หมุนหมุน
รถยนต์อันไหนลูกหยิบมาเดี๋ยวซ่อมเลย
หมุนสิลูก
ช่วยต่อมา
ดูรูปมันวางยังไง
เองต่อเลยเองต่อเป็นอ่ะ
เออสอนค่อยๆสอนเนี่ยวัยกำลังเล่น
ตัวอะไรเองต้องรู้แล้วว่านี่ตัวอะไรเนี่ย
ไม้
ดับอะไร
ไม้
W
แล้ว
เดี๋ยวไหนแล้ว
W W
ใช่ป่ะใช่ไหมใช่เฮ้ยมันตาไวป่ะแป๊บเดียวมันเห็น
W แล้ว
หมุนเอา
เหรอว่า
มึงอ่ะมันนอก เดี๋ยวให้ดูลูกมึงเก่งกว่ามึง
หมุน
ใส่ดีๆลูกใส่ดีๆหมุนดีๆให้มันเข้าล็อก
เออวาง
เออ
อันใหม่มา พอแล้วใส่วางไว้อันใหม่มา
ส้ม
อันไหนเออรถหยิบมา
ที่นี่ไอ้เนี่ย
ลืมลดตาไปเลย
หายแน่นอน
นี่
ใส่ดี
ใส่ดีๆใส่ให้ลงล็อกสิลูก
ๆไม่ใช่ทางนี้
แน่ๆไปแยกให้เขาแบบ
ทางนู้น
สับปะรดมีไหมเฮ้ยสับปะรดไปไหนวะ นี่เจอแล้ว
นี่จักรยานอะเห็นบินเนี่ยไว้ไหน
เดี๋ยวมันไปเทลงกันหมดเหมือนเดิม
แยก
ไม่ได้ แนนเอาออกมาให้ทีละชุด
อืม
เนี่ยมีได้ชุดหนึ่งได้เนี่ยเธอไปหยิบถุงหูหิ้วตรงนั้นน่ะ แล้วมาจับชุด